ครับสวัสดีครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยนะครับ จะมาสอนวิธีการใช้เครื่อง SUPERFOG BW ยี่สิบห้า นะครับ อันดับหนึ่งก็คือการเติมน้ำมัน เบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับ เติมที่ถังนี้เลยนะครับ เติมประมาณสักหนึ่งลิตรนะครับ เผื่อช่องรับลมไว้บ้างเล็กน้อยครับ ไม่ต้องเติมจนล้นนะครับ ครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เติมน้ำยาเสร็จแล้วใส่ถ่านนะครับ ทีนี้ก็ วิธีการสตาร์ทนะครับ เปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วตรงนี้นะครับ เปิดให้สุดเลยแล้วก็ ปั๊มสตาร์ท อ่า ถ้าเครื่องติดแล้วนะครับ จะปล่อยควันให้เปิดวาล์วตรงนี้นะครับ นี่คือวาล์วเปิดปิดควัน พอเครื่องติดแล้วเราก็ปล่อยควันได้เลย พอเราจะ ดับเครื่อง ให้ปิดควันก่อนทุกครั้งนะครับ อย่าลืมปิดควันก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปิดควันมันจะทำให้เกิด ไฟที่ปลายท่อนะครับ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ปิดควันตรงนี้ น้ำมันดีเซลตรงนี้มันจะไปถูกท่อความร้อนที่ปลายท่อพ่นก็จะเกิดประกายไฟนะครับ อันตรายครับ ต้องปิดก่อนทุกครั้ง พอปิดวาล์วเสร็จก็ให้มากดตัวนี้ครับ กดกดลงนี้เพื่อดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองติด เครื่องกันเลยนะครับ ทำการติดเครื่องนะครับ ให้เปิดวาล์วให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การสตาร์ทติดเครื่อง สนใจสั่งซื้อเครื่องพ่นหมอกควันนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ